กรีดแบบนี้300ต้นเลยเหรอต่อคืนไม่ได้ใส่อะไรป้องกันเลยมีแค่ถุงเท้าอย่างเงี้ยกรีดยางใช้แขนข้างเดียว
คบกันอยู่6 ปีแล้วก็มาแต่งงานอยู่ด้วยกัน7 ปีตอนนี้ก็เป็น13 ปีทั้งหมด
โอ้โหนี่คือ13ปีแล้ว ขนาดผมเองยังเดินลำบากเลยครับพี่น้ำอ้อย
ค่ะ
เฮ้ยจะครับ
เฮ้ยไหน
เฮ้ยไหนไหนมีตะขาบเหรอฮะ
ไม่มี
โอ้ยตะขาบตัวเบ้อโอ้พี่น้ำอ้อยโดนตะขาบไหมครับเมื่อกี้
ไม่
ไม่โดนค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยคือผมยังใส่รองเท้าบูทแบบนี้ทีเนี้ยพี่น้ำอ้อยอ่ะช่วงเข่ากับช่วงเท้าเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรป้องกันเลยมีแค่ถุงเท้าอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ต้อ
สัตว์มีพิษกัดหรือต่อยทีก็คือ
งระวังค่ะ
แล้วเวลาเดินขึ้นมาผมอยากรู้ว่าเข่าของพี่น้ำอ้อยเนี่ยเจ็บบ้างไหมครับเวลาโดนพวกกิ่งไม้หรืออะไรเงี้ยแล้วทางก็ชันด้วย
ระวังมากๆ ค่ะ ยังไงก็ต้องทำค่ะเพราะว่าเจ็บก็ต้องทนเพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราเราต้องทำ
กรีดยางใช้แขนข้างเดียวทำให้
ใช่ค่ะ
มีความลำบากเพิ่มมากขึ้นไหมครับในการที่จะกรีดยางครับ
ไม่อะค่ะไม่ลำบากเพราะว่ากรีดชินแล้วอะค่ะ
ที่สวนยางเนี่ยจะกรีดยางได้ทั้งหมดกี่ต้นครับ
300ต่อคืน
300ต้น
ครับ
กรีดแบบนี้300ต้นเลยเหรอต่อคืนแล้วรายได้ที่พี่น้ำอ้อยได้ต่อเดือน
ประมาณ 2,000 ตีเฉลี่ย
พี่ต้นเวลาพี่ต้นออกไปทำงานข้างนอกอะครับไปตัดปาล์มเงี้ยเดือนเดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณ 4,000
4,000 แล้วก็ของพี่น้ำอ้อยอีก 2,000 เป็น 6,000 ทุกวันนี้พอใช้ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ก็ไม่พอใช้นะคะลูกไปโรงเรียนค่าน้ำค่าไฟ
ค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่างครับ
ค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่างอะค่ะเท่านี้ก็หมดแล้วค่ะไม่เหลือค่ะ
ไม่พอแล้วทำยังไงอะครับ
เซ็นตามร้านค้าอย่างเงี้ยเอามาก่อนแล้วพอได้เงินเราก็พาไปใช้หนี้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
น้องจะพิการแต่กำเนิดเป็นคนสู้ชีวิตจริง ก็เลยซื้อประตูหน้าต่างให้น้องนะครับ ตอนนั้นบ้านน้องก็กั้นฝาสังกะสี ประตูไม้แผ่นเป็นรูเงี้ยซื้อวัสดุให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบานประตูหน้าต่างบานพับอะไรต่างๆ ก็ให้น้องครับตรงนั้น
หัวใจเพชรเลย มีความพยายามอย่างอาชีพกรีดยางนี่ตัวผมเองนะครับ <laughs> มือเท้าดีแต่ก็ยังทำไม่ได้เลยนะครับ แต่น้องเขาพยายาม
พี่น้ำอ้อยก็สู้สุดๆแล้วแหละปกติบางคนคือเขายังไม่สามารถทำงานได้เท่าพี่น้ำอ้อยเลยนะพี่น้ำอ้อยถือว่าเป็นนักสู้มากๆเลย
อยากช่วยแฟนทำงานหารายได้อะค่ะก็อยากทำให้เหมือนคนอื่นเขาพี่อยากให้คนเขารู้ว่าพี่ก็ทำงานได้ปกติทุกอย่างอะค่ะ
พี่น้ำอ้อยมาเจอกับพี่ต้นยังไง
เมื่อก่อนก็เคยทำงานอยู่ที่นครปฐมเป็นแคชเชียร์ค่ะเจอกับแฟนก็โทรคุยกันตอนแรกก็คุยแบบเพื่อนก็บอกเขาว่าพิการนะรับได้ไหม
ครับ
เขาก็บอกว่ารับได้
ตอนนั้นพี่ต้นรู้สึกไงฮะ
เคยคุยกันแล้วมัน ผูกพันกัน
ก็คือคุยกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยถูกชะตากับคนนี้แล้วก็สนิทไปแล้ว
ครับ ครับ
ก็ดีใจค่ะที่เขารับได้ที่เขาไม่รังเกียจที่เราเป็นแบบนี้แต่เขาก็ยังรับเราได้
โอ้ ครับ โห ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหพี่ทั้งสองคนคือมองความรักเป็นอีกมุมหนึ่งเลยอะเป็นความรักแท้เลยอะมองจากหัวใจจริงๆที่มองข้ามสิ่งต่างๆมากมายแล้วก็
ก็คือคบกันอยู่6 ปีแล้วก็มาแต่งงานอยู่ด้วยกัน7 ปีตอนนี้ก็เป็น13 ปีทั้งหมด
โอ้โหนี่คือ13ปีแล้ว
ครับ
เป็นตัวอย่างให้เพื่อนบ้านดูเลยนะว่าน้องต้นคนนี้ดูแลน้ำอ้อยได้ดีมากเขาก็ยังรักของเขาจนเขามามีลูกด้วยกันจนเขาเลี้ยงอยู่ด้วยกันลูกน่ารักอีกเอาลูกขยันเรียนอีกครอบครัวเขาสมบูรณ์มากแล้วก็น่ารักมาก
หลังจากที่แต่งงานกันแล้วแล้วก็มีพยานตัวน้อย
ครับ
นะครับลูกสาว
ใช่
น้องการ์ตูนวันนั้นจนมาถึงวันนี้เนี่ย13ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ความรู้สึก
เหมือนเดิมครับมีเดียวจะมากขึ้นเหมือนกับอบอุ่นขึ้นครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
รู้สึกว่า
มีลูกมีอะไรให้เป็นกำลังใจ
ผมถือว่าเป็นครอบครัวที่สู้ด้วยกันและสิ่งสำคัญคือความรักความรักที่สวยงามเวลาพี่ทำอะไรแล้วมันจะมีแรงเนาะจะทำให้ครอบครัวของพี่เนี่ยยิ่งอบอุ่นแล้วก็ยิ่งดีขึ้นนะครับ
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็น สามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมนี้ เวลา 11 นาฬิกาทาง Nation TV ช่อง 22